จากซีรีส์พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ครับ
เขามีด้อมนะ เขาเรียกว่ากมลอนันต์เหรอ ไหนกมลอนันต์คะ
กมลอานันท์
อ๋อ เรียนเชิญกล่าวความรู้สึกเลยครับ
เรียนเชิญครับ
น่ารักมากครับผม
ค่ะก็ก่อนอื่น ขอแก้ชื่อแป๊บนึงนะคะ ชื่ออะไรนะคะทุกคน อานันต์กมลขอบคุณมากค่ะ
หรือกมลอนันต์ก็ไม่ติดนะคะ
เออ
อะไรก็ได้แต่ว่ายังไงขอบคุณงาน Thailand Digital Award นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่ให้อันดาแล้วก็ลูกแก้วได้รางวัลนี้นะคะ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ที่น่ารักของเรา แล้วก็ขอบคุณค่าย Star Hunter นะคะ ที่มอบโอกาสให้พวกเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เติบโตไปด้วยกันค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสโอกาสนะคะ Thank you so much for all the opportunities and จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด We will do our best แล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมา ขอบคุณที่รักกันนะคะ Thanks for loving us.
Thank you ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยนะ